สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกับครูทรายอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ประจำปีการศึกษา 2568 ในภาคเรียนที่ 1 นี้ค่ะ ครูทรายนะคะก็จะมาแนะนำหน่วยการเรียนรู้ค่ะ ที่เด็กๆจะได้เรียนกับครูทรายในชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ เรื่องแรกนะคะเด็กๆ เราต่อยอดมาจากชนิดของคำจากชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ เราจะเรียนรู้ในเรื่องของคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา คำวิเศษ คำบุพบท คำสันธาน แล้วก็คำอุทานค่ะ อีกหนึ่งหน่วยการเรียนรู้ที่นักเรียนนะคะ จะได้รับความรู้ไปเต็มๆ ที่สำคัญออกข้อสอบโอเน็ตเยอะด้วยค่ะ นั่นคือในส่วนของระดับภาษา คำราชาศัพท์ แล้วก็ภาษาถิ่นนั่นเองคำในภาษาไทยที่นำมาใช้จากภาษาต่างประเทศ เด็กๆจะได้เรียนรู้เนื้อหาดังนี้ค่ะ คำไทยแท้ ภาษาบาลีสันสกฤต ภาษาเขมร ภาษาจีน และภาษาอังกฤษที่เราคุ้นเคยกันดีค่ะ หน่วยการเรียนรู้ต่อมาค่ะ กลุ่มคำและประโยค นอกจากเราจะได้เรียนรู้นะคะ ประโยค 2 ส่วน ประโยค 3 ส่วนแล้วนะคะ เราจะได้เรียนรู้ชนิดและประเภทของประโยคเพิ่มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นประโยคสามัญ ประโยครวม หรือประโยคซ้อนสำหรับในเรื่องวรรณคดีและวรรณกรรม ครูทรายรับประกันความสนุกสนานทุกเรื่องทุกตอนทุกชั่วโมงเรียน รับประกันได้เลยค่ะว่าอ่านสนุก ใช้จินตนาการและได้เรียนรู้ข้อคิดต่างๆ อย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นบทละครเรื่อง รามเกียรติ์ตอนศึกมายลาภ เรื่องนี้รับประกันความสนุกเลยค่ะ นิทานทองอินตอน พี่นาคพระโขนงที่2บทเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผน ตอนกำเนิดพายงามนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่เด็กๆจะได้เรียนรู้ในส่วนของวรรณคดีและวรรณกรรม ในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ และที่สำคัญนะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เราจะต้องเตรียมตัวในการสอบ O-NET นั่นเองค่ะ ซึ่งในกระบวนการเรียนการสอนในรายวิชา ภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ ครูทรายก็จะมีจุดเน้นในเรื่องของตัวชี้วัดค่ะ เด็กๆก็จะฝึกทำข้อสอบไปในตัว เพื่อเตรียมพร้อมกับการสอบ O-NET นั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เนื้อหาทั้งหมดที่เด็กๆจะได้เรียนรู้กับครูทรายในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ดูแล้วสนุกใช่ไหมคะ รับรองได้เลยค่ะว่าการเรียนภาษาไทยจะไม่ใช่เรื่องน่าเบื่ออีกต่อไป แล้วเจอกันนะคะ